มื้อนี้ก็ลงท่งลงท่าคือเก่าล่ะจ้ะทุกคน ว่าสิมาเบิ่งหน้ายางเป็นตาได้กรีดบ่ซั้นเดะ มาเบิ่งแล้ว โอ้ กรีดได้อยู่ตั่วนี่แหม เข้าสวนกรีดยางเรียบร้อยแล้วก็เลยมาเบิ่งอั่นเห็ดหูหนูเต็มขอนอยู่ จั่งใดจั่งค่อยมาหลายคักหลายแหน่แต่เห็ดหูหนูแหม คันมีแดดเนาะ ล้างดีๆแล้วเอาไปตากแดดจักสามแดด แล้วก็ใส่ถุงอั่นกะหรี่ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เวลาอยากก็เอามาเฮ็ดกินน่ะนะ เอามาลวกตำซั่วใส่ข้าวปุ้นแซ่บเดะล่ะทุกคน เอามาผัดน้ำมันหอยหมู่นั้นคนคนว่าแซ่บอยู่เดะ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกหวา คันเฮ็ดเป็นกินกับหยังเฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิดล่ะหวา แต่ว่าข้อยเห็นช่องดังช่องหนึ่งเพิ่นกินน่ะนะ เพิ่นลวกดีๆซะแล้วเพิ่นก็ไปกินกับตำซั่วข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งเว้ยเป็นตาแซ่บเดะล่ะทุกคน เบิ่งแหน่เสาขอนนี่แฮ่งมีแต่ดอกงามๆ ข้อยกรีดยางไปข้อยก็เทิงอยากเก็บไป ข้อยว่าสิเก็บเทิงเก็บเทิงกรีดนั่นล่ะ ข้อยก็ย้านผัวข้อยด่า บักผัวข้อยนี่มันก็แฮ่งด่าดีซะแล้ว เฮ็ดอิหยังบ่พอใจมันก็มีตั้งแต่ว่าแนวอยากแนวกินบ่แซ่บมันก็ว่า มีแต่แนวตี๋ตี๋เซาเว้าดอกเดี๋ยวมันสิกลายเป็นว่าเว้าพื้นผัวว่ะ มื้อวานนี้ข้อยพากันไปเก็บเห็ดกับเอื้อยข้อยบ่ได้จักดอก ข้อยก็เลยแวะมาเบิ่งเห็ดอั่นหูหนูก่อนนะว่า ตามคาดอีหลีขอนใดขอนนั้นทุกคน นำมันเป็นยางตายแต่ปีกายนี่เนาะ ตอนเจ้าของบ่ทันได้ได้แปลงนี้ก็บ่ทันได้ตายดอก ไว้แต่เจ้าของได้แล้วจั่งใดจั่งว่าตายแหมทุกคน ยางก็ได้ไคอยู่มันตายบ่เบิด หกไร่นี่ตายประมาณสิบต้นนี่ล่ะ พวกข้อยก็เลยให้แมคโครเขาจกออก เขาจกขี้ดินไว้ท่าเฮ็ดอั่นเตาซั้นเดะ เฒ่าปานนี้ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่ดอกทุกคนจนว่าเห็ดเกิด ความสุขคนเรามันบ่เท่ากันดอกทุกคน สำหรับข้อยเก็บเห็ดได้เบิดมื้อ คันยามเห็ดออกก็ได้มาใส่ตู้เย็นไว้ได้กินญ้อนข้อยอยู่เดะล่ะทุกคน สามีข้อยเพิ่นก็บ่เคยเก็บช่วยข้อยจักเที่ยดอก คันได้มาหลายหลายแหน่เพิ่นก็ไปหลอยไปให้แม่เพิ่น ว่าหลอยซะเถาะเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้อยหามา ลูกสาวเพิ่นบ่ไปหาแหมกับลูกเขยเพิ่นแหม เพิ่นอยากกินก็ให้เพิ่นไปหาให้กันกินติ ได้ส่ำนี้ล่ะทุกคนมื้อนี้ มันบ่มีแนวใส่แล้ว เว้าพื้นเห็ดบ่ทันได้เบิดดอก ข้อยแฮ่งเซาเก็บก่อน เพราะว่าข้อยขี้คร้านไปเอาถังมาอีก มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิมาเก็บใหม่ หลังจากที่เข้าสวนเห็ดเรียบร้อยแล้วก็ออกมาตำบักหุ่งจ้า ข้อยกรีดยางยามมื้อวันเนาะ หิวข้าวคักคักทุกคน ข้อยตำบักหุ่งบ่ได้เอาบักนาวมา ก็เลยเหลียวไปเห็นใบบักขาม ก็เลยตำบักหุ่งใส่ใบบักขามแซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน หลังจากตำบักใบบักขามกับบักพริกใส่กันเรียบร้อยแล้วแหลกแล้ว ก็ใส่ปลาแดกน้ำปลาผงชูรส แต่ว่าบักนาวบ่ได้ใส่ดอกเพราะว่ามันมีแล้วอะนะใส่ใบบักขามส้มอยู่ บักนาวอยู่หลังบ้านก็หลายหลายดอกหั้นลืมเอาไป เอาไปบัดใดก็กินบ่เบิดก็เลยคร้านเอาหน่วยเท่ากำปั้นนี่ล่ะทุกคน แต่ว่าอยู่คูสาข้อยกำลังสิอั่นใหญ่แล้วล่ะ เว้าเรื่องคูสาก็หญ้ารกรกเบิ่งแหน่ข้างหลังข้อย ข้อยว่าสิมาเฮ็ดอยู่ทุกคน หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว เป็นเดือนแล้วล่ะไปฝนตกงวดนี้ แต่ว่าข้อยก็บ่มีเวลามาเฮ็ดเนาะ ตอนตอนที่ฝนตกนั่นน่ะข้อยกำลังเหมามันอยู่ เทิงเฮ็ดเทิงฝนตกรำ ผู้ใดซ่าหวากู้มันยามฝนเนาะ ซุเที่ยข้อยก็บ่ได้ไปดอกทุกคน คนงานมันบ่มีข้อยก็เลยจำเป็นต้องได้ไป สั่วกลับมาอิหยังหญ้าเต็มคูสาอยู่ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ยาก็จั่งค่อยฉีดบ่ได้บัดทีนี้ฝนตกรำ ตกคักตกแหน่จั่งใดข้อยก็สิเอาคูสาข้อยกลับคืนมาให้ได้ ข่อยปลูกบักถั่วไว้กับบักเขือไว้ก็พอได้กินอยู่เดะล่ะทุกคน ข่อยไปหาเล่นก๊อกๆแก๊กๆนำนำหมู่นั่นล่ะหมู่ยำคูสาจั่งซั้นล่ะ ข่อยปลูกแล้วได้กินก็พากันว่าข่อยตั่วบัดนี้ ว่าข่อยเฮ็ดอิหยังบ่มีประโยชน์ บัดได้เฮ็ดได้กินแล้วบัดบ่ว่าเดะบัดทีนี้ มาเอาก็บ่ขอเราดอก หลังจากกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วก็มาเสียหญ้าบักพริกต่อจ้าทุกคน คนทำสวนบ่มีมื้อว่างดอกว่าตั้งแต่ข่อยอยากถ่ายวิดีโอ ข่อยบ่ย้านว่าพวกเจ้าเบื่อ ข่อยถ่ายทุกมื้อทุกเวลาเลยล่ะ ข่อยสิลงทุกชั่วโมงเลยล่ะ เพราะว่างานข่อยแต่ละมื้อแต่ละวันนี่มันหลาย เฮ็ดงานแต่ละมื้อจำสูตรบ่ได้พู้นล่ะข่อย โดดใส่นั่นโดดใส่อันนี้ อันนี้ก็เสียหญ้าเรียบร้อยแล้วก็มาอั่นใส่ปุ๋ยตั่วทุกคน ใส่ปุ๋ยอั่นยูเรียคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าหม้องนี้ปลูกรุ่นหมู่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนำหมู่จักเที่ยอยู่ ที่ปลูกก่อนก็ใส่ไปแล้วกำลังสิติดกำลังสิแตก ก็รอฝนให้มันอันนั้นซะก่อนจั่งค่อยสิฉีดยาบำรุงทางใบซั้นเดะ ยาบำรุงทางใบข่อยก็หลายหลายข่อยซื้อมาแต่ว่าฝนก็บ่เซาตกจักเที่ย บักพริกข่อยก็บ่ได้ฉีดจักเที่ย จักสิเฮ็ดจั่งใด เขาเจ้ากะถูกเนาะเวลา อันนี้ของข่อยยามมื้อเช้าข่อยก็ไปเก็บเห็ดซะ ห่าลางมื้อเก็บเห็ดบ่ได้ก็เสียดายเวลา ช่วงนี้เก็บเห็ดบ่ค่อยได้ดอกทุกคน เพราะว่าคนมันหลายกว่าเห็ด คันว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกทุกคนสองดอก เห็ดระโงกเหลือง ลอดตาคนม้า แนวเขาเจ้าบ่นอนบ่อั่นหลับเนาะ พากันสูบม้าแล้วก็ไปอั่นหาเก็บเห็ดเนาะ บัดทีนี้มันจั่งสิปลงทันบ่ เป็นจีเป็นหยังก็พากันไปเสียถิ้มเบิด ไถบักพริกเรียบร้อยแล้ว บ่ทันได้เรียบร้อยปานใดดอกหวา มื้ออื่นก็สิเหลืออีกจักงานนี่ล่ะทุกคน บักพริกข่อยก็ดาย เทิงหญ้าเทิงอั่นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยแล้ว บัดทีนี้มันก็เลยถึงเวลากลับบ้านมันหกโมงครึ่งแล้วเนาะ มืดเข้ามืดเข้า